<laughs> สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่หาดบ้านเวิร์นนะครับ โอ้ยจีนกับปอยน้ำพี่น้อง กำลังสิได้ขายของเอาเอาเอา ได้เดินลุยเดินลุยน้ำนะครับบรรยากาศ สุดยอดเลยนะ ต้องได้เดินลุยน้ำไปนะครับ ก็เอาเอาเอา โอเคโอเค สุดยอดสุดยอดอันนี้เขามาวันเสาร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์จะลงคลิปให้ดูนะครับครูตั๊ก เจอครูตั๊กในตำนานนะครับ
เอาครับ
กับ เครื่องมือล่า
เอาน้องเขาพูดน้ำ
<laughs> มามานี่ไงน้ำท่วมนี่มาดูมาดู มามามานี่ในของกินหลายอย่างฟ้าน้ำขึ้นตั้งหลายพี่น้องว้ายน้ำขึ้น น้ำขึ้นหลายอยู่ โอ้เนาะ <coughs> ตายตายเดี๋ยวก็จะได้มีเรือรับจ้างไปส่งตรงหาดตรงกลาง อืมจีนมันปล่อยน้ำโอ้ยเสียดาย
แล้วแถวไอ้
กำลังจะได้ขาย
แถวไอ้ เลยแถวเชียงคานมันจะไม่นั่น
เหรอ กำลังจะได้ขายนั่นแหละน้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆไงน้ำมันไหลมาเรื่อยๆ อืมนี่นี่มามามาเอา ไปลุยกันเลยนะครับ โอ้เขาก็ถอดเกิบไว้นี่ <laughs> จะเกิบจะหายปะนี่ที่บ้าน เออบรรยากาศ <coughs> เหรอ
โอ้ยังงง
อยู่ร้านยกสดนะจะไปร้านยกสด
โอ้ร้านไอ้ต๊อบ
สุดยอดเลยอ่ะ
เอ๊ะร้านไอ้ต๊อบ
ป้า <laughs> ก็ตื่นเต้นดี เออตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีโอเคเลยจ้ะ ถือไปนู่นแหละฮะ กินทุกอย่างกินได้
อยากกินเบียร์ไปนั่งอยู่นี่
มามามานี่เขาก็เลยจอด จอดรองเท้าไว้นะครับเออเอาแล้วก็ยางตีนเฟิร์มไป โอ้ตื่นเต้นอ่ะได้เดินลุยน้ำกูตักพายเรือให้หน่อยนี่ไงมีเรืออยู่นี่ พายเรือให้แน่พายเรือให้แน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มัน
เออรีบรีบรีบมาเที่ยวรีบมาเที่ยวเดี๋ยวน้ำมันขึ้นสูงนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิยางลุยน้ำไปละนะครับ <laughs> น้ำใสอยู่เออก็ใส่รองเท้าไปเลยเดี๋ยวพาขากางเกงจากหน่อยกันพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด เดินกันต่อจ้าเดินกันต่อนะครับมามามา น้ำท่วมเราก็จะไปจ้านะครับแต่ว่าน้ำใสๆพี่น้องน้ำใสมากเลยนะครับน้ำโขงนี่มามามานะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีกว่า อ่าเดี๋ยวเราจะเดินลงหาดนะครับอย่างลงหาดกันน้ำใสๆพี่น้องน้ำใสมากเลยนะครับแล้วก็ น้ำมาก็ไม่เป็นอุปสรรคจ้าเพราะว่าเข้ามาเกลาะนะครับ ต้องไปต้องไป นี่หมูเปียกกันหมดเลย
เอามันลึกงั้นน่ะ
<laughs> เอาเอา แน่ตกอีกแล้ว
จมเลยนะ รองเท้ามัน จะไม่จะไม่รอจนแดงเลยนะ
ไปไปไปเดี๋ยวเรา
ไม่ไม่มันจะอันนั้นเอาเอา
เดินลุยน้ำไปหาดนะครับพี่น้องอุ้ยน้ำเย็นมากเลยน้ำใสเนี่ยนี่น้ำใสมากเลยมีปลาด้วยนะครับนี่ อุ้ยน้ำเย็นเย็นพี่น้องน้ำเย็นน้ำเย็นมากเลยโอเคมากเลยอ่ะเออเออเออได้อีกบรรยากาศหนึ่งเอาเอาเอาดีมากเลย นะครับ เออ นี่เรือก็อยู่ทางนั้นก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันขึ้นหลายจากก็จากน้อยกว่านี้จากน้อยมันเขาก็จะเป็นมีเรือรับส่งไปที่ไปเที่ยวหาด ว้าว แต่ก็เดินง่ายอยู่นะครับเออโอเคโอเค อ่ะ นี่บรรยากาศ น้ำเย็นมากเลย โอ้ตรงนี้จะลึกหน่อยนะครับลึกหน่อยก็ประมาณหน้าแข้งไม่ถึงหัวเข่าเนาะ เป็นช่วงๆนะครับ <laughs> อ่ะ เดิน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  โอ้ยต้นเขากำลังลงทุนขายของพี่น้องกำลังคนลูกไอ้ลูกค้านักท่องเที่ยวกำลังจะมากันเลยมาน้ำขึ้นนะครับ เออเพิ่งขายได้ประมาณสองอาทิตย์เองนะครับ นี่นะครับนี่ อ่ะคนมาทางนี้เราก็จะเดินทางนี้ โอ้มันมีเสียงสกูตเตอร์ โอ้ย
ตบเด้
อ่า
น้ำเลิกอยู่เด้ออีโม่อย่าเพิ่งไปมันจับแม่
<laughs> คอยเมืองคอยเมืองกัน อุ้ย
ค่อยไป
อืมมากแล้วเด็กน้อยม่วนม่วนม่วน <laughs> ม่วนม่วน น้ำใสมากเลยนะครับนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ หาดบ้านเวิร์นนะครับคนที่ใส่บ้านเฮานะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวย่างย่างไปเรื่อย
งานแห้งแห้งหลาย
ๆขอเก็บภาพเดินขึ้นมาแล้วนะครับเดินผ่านตรงน้ำมาแล้วนะครับนี่ มามามาแล้วก็ บรรยากาศ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับเอาฟ้าวมากินเดี๋ยวมันจะมาเมืดมืดจะค่ำ จะไปที่ร้านยกซดนะครับ ร้านประจำร้านประจำ มาได้เทื่อที่สองก็เลยเป็นร้านประจำ <laughs> นี่นะครับอ่ะ ทุลักทุเรหน่อยเดินเดิน มาถึงแล้วนะครับร้านยกสดนะครับ นี่หลายคนถามว่าเขาเอารถลงตรงไหนนี่เขาเอารถลงทางนู้นนะครับ ข้างๆนี่ ข้างๆที่จอดรถตรงป่าช้าบ้านเวิร์นนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ ร้านยกสดอาหารตามสั่งเครื่องดื่มจ้า มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานยกสดนะครับ เจอกันเจอกัน นี่นี่นี่เอามีรถไถนำเที่ยว นั่งด้านหน้าเลย โอ้ยคนหลายคนหลายพี่น้องเออสวัสดีครับสวัสดีครับ พนักงานเสิร์ฟสุดหล่อ น้องตอสน้องตอส โอ้น้ำขึ้นน้ำขึ้นเอาเอาเอา จ้าเพราะมาหลายคนอยู่จ้านี่เลย โอ้ โหลาก ลากเอามาริมริมนี้เลย อากาศดีดี นี่ว้าว ชอบชอบชอบ มามามาพระจุ๋ม ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับฟ้ามาเที่ยวเด้อพี่น้องเอาเอาเอาจีนมันก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆเอาก็ฟ้ามาเที่ยวมาอุดหนุนมาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับกับช่วงเทศกาลนี้นะครับหน้าร้อนแบบนี้มาเที่ยวหาดบ้านเวิร์นนะครับพี่น้อง มีห่วงยางให้เช่าด้วยขี่เป็ดขี่หงส์นี่หลายๆคนก็เอาเสื่อเอาของมาปู แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับมานั่งกิน ว้าว ครับ จ้าเอาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่วัยรุ่นวัยรุ่นมาเที่ยวขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มามามาเดี๋ยวมาแจมกันด้วย นี่พร้อมพร้อมพร้อม <laughs> จ้า ว้าว <laughs> เอาบรรยากาศดีๆที่ผมพิสัยบ้านเฮานะครับ นะ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ แล้วก็แดดร่มๆแล้วเดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าให้บ้านเฮาก็เริ่มออกมานั่งข้างนอกกันนะครับ ร้านค้าก็นี่นั่งข้างในก็นั่งได้นะครับ หรือว่าอยากออกมานั่งข้างนอกก็นั่งได้นะครับ เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับนี่ มาก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะพี่น้องหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับ ได้มาเที่ยวหาดกลางแม่น้ำโขงนะครับ นี่พลพิสัยบ้านเฮาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ ตอนนี้มัน <coughs> บางช่วงก็น้ำขึ้นมานิดนึงนะครับ ชิลมากเลยนู่น อืม อ่า <laughs> นี่ตอนนั้นจะเป็นที่เอารถลงมานะครับ นี่คนก็สงสัยว่าเอารถลงมาตรงไหนนี่นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ เข้ามาทางอ่าปราสาทบ้านเวิร์นนี่แหละตรงที่จอดรถนะครับ แล้วก็เลยลงมานิดนึงนะครับมันจะมีทางลงอยู่นะครับนี่ แต่ก็นั่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีไฟเนาะมีเครื่องปั่นไฟนั่งได้สบายๆนะครับ ชิลๆกันเลยจ้า น้ำเย็นสบายนะครับ พี่น้องน้ำโขง <laughs> อืม มา <laughs> ความสุขแบบนี้ที่พลพิสัยบ้านเฮานะครับ ที่หาดบ้านเวิร์นนะครับ พี่น้องฝากมาเที่ยวเด้อนะครับน้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ